ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับที่นี้ก็จะพาเพื่อนมาชมวิธีซ่อมนาฬิกาอีกนะครับวันนี้ เรามาอยู่ที่การเปลี่ยนกระจกนะครับพอดีกระจกกระเทาะนะครับตรงนี้เขาต้องการเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องถอด มาดูความหนาก่อนนะครับ ความหนาความกว้างของกระจกถอดออกมาก่อนวัดจะชัวร์กว่าวัดจากด้านนอกนะครับ วัดคร่าวๆก็จะประมาณ วัดไซส์กระจกสั่งก่อนนะครับ เราจะถอดไว้อีกทีนึงนะครับความหนา แล้วก็ต้องถอดเอาเครื่องมาก่อนนะครับเพื่อนๆ ต้องหาผ้ารองจับนะครับการถอด นี่ เราต้องเอาตัวเครื่องออกมานะครับเพื่อจะเพื่อจะเอาตัว ถอดกระจกออกนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นจิ้มตรงนี้นะครับ วิธีเอาจิ้มตรงนี้นะครับแล้วก็ดึง แกนไขออกนะครับ จะมีหมุดเล็กๆมีลูกศรชี้ตรงนี้นะฮะ มีลูกศรชี้บอกตรงนี้ มองเห็นนะครับ ตอนนี้ก็ออกได้แล้วครับ ครับในก่อนวิธีการเอากระจกออกโดยที่ไม่ให้กระจกแตกนะครับก็ใช้ต้องใช้ตัวบล็อกกดนะครับแล้วก็มี พลาสติกมารอง กันกระเทาะนะครับ เนี่ยกดไปเลยครับ อ่าออกมาแล้วครับนี่ ก็ โหโคตรหนาเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำการสั่งกระจกนะครับความหนาก็หูกระจกตรงนี้ค่อนข้างหนาเลยนะครับเพื่อนๆหนา สามจุดห้า นะครับ สามมิลครึ่งเลยนะครับ โอ้สุดยอด ครับนี่นะครับขอบกระจก ความหนาของต้องเราต้องทำความสะอาดตัวตีน ตัวขอบยางนะครับด้านในกระจกนะฮะ ตัวมีเศษอะไรไปติดไปเกาะนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ตัวใหม่เข้าไปเราต้องทำความสะอาด ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ฮะกระจกที่เราได้มาใหม่แล้วนะครับนี่ รหัสเบอร์ต้องตรงกับ กับความหนานะครับ นะของเดิมนะครับ
โอเคโอเคงั้นเอาอย่างละสิบนะอันนี้ไม่เอาเนาะ
ได้มาแล้วครับ มันจะมีด้านขอบด้านหนึ่งเงาด้านด้านหนึ่ง
อะไรวะ เก็บแล้วเก็บแล้วเค้กไข่แขวนอยู่
ไม่เงานะครับต้องเอาด้านเงาขึ้นนะครับเพื่อนๆถ้าเรา
แขวนอยู่ยู เอฟ เอ็ม อันนี้ตลาดน้อยมันมีชิวข้างไงแอม
ขอบจะสลบ นะต้องดูสังเกต
สอง
สองฝั่งจะไม่เหมือนกันนะ
แต่เมื่อวานลูกค้าซื้อไปแบบ
อันนี้ด้านหน้านะครับอันนี้ด้านในครับ
อันนี้เจ็ดสิบก็ลูกละสิบเหมือนกัน
ของการกดตรงนี้นะครับ
มีหวาน หวานหวานกล่องหนึ่งละห้าชิ้นใช่ไหม
ของการกด
เออเค็มข้างล่างเค็ม อ่ะหวานที่รวมไปอย่างนี้เค็มแอมเอากี่ลูกคะ
ตัวกดนี้ก็จะเป็น หน้าเรียบนะครับหน้าเรียบเราต้องเป็นหาเลือกไซส์ที่มันใหญ่ขนาดที่ใหญ่กว่ากระจกนะครับ
อันนี้บางคนเขาไหว้เจ้าแม่กวนอิมเขาจะไม่มีไข่เขาจะไหว้เจ
มือใหม่ต้องระวังมากเลยนะครับ
ร้อยแปด
แตกแตกได้นะครับถึงจะหนาก็แตกได้ถ้ากดไม่ถูกนะครับ
อันนี้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมได้ขนมเข่งขนมเทียนไหว้ได้
พลาสติกรอ พลาสติกรอหนาๆก็ได้นะครับพลาสติกถุงพลาสติกนี้ก็ได้
อ่าถั่วเหลืองถั่วดำเผือกแล้วก็ไม่มีไส้
กดพยายามจับให้อยู่กับล็อกดีๆก่อนนะครับ เรากดลงไป ตรงๆนะครับหลอกกำลัง กองให้มันตรงจุดก่อนนะครับแล้วก็กด
อันนั้นเก้าสิบ
นะ
กล่องเล็กสามสิบ อันนี้ของบ้าน
กดลงไปเลยครับ
ยู เอฟ เอ็ม สี่ร้อยโอเค
พยายามกดให้ลงให้สุดนะครับ
หกห้าค่ะ
อืมประมาณนี้ครับ
ลองไหมเค็มเค็มกี่ลูกคะ
สุดแล้วครับ
ห้าลูกนะได้สิ
ครับก็ลงสุดเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะประกอบกลับคืนได้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วกระจกต้องดู ให้มันเสมอขอบ เท่ากันทุกด้านนะครับอย่าเอียงนะครับไม่เอียงไม่สวยนะครับ
แปดสิบ ยี่สิบยี่สิบค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
วิธีประกอบกลับคืนก็ เทคนิคง่ายๆครับถ้าดูก็ให้สังเกตวิธีจับวิธีอะไรนะครับ ถ้าเราจับถูกจับมันก็จะ ทำได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆ เนี่ยวางลงไปนะครับแล้วก็วางครอบลงไปแถวนี้ครับแล้วก็พลิกลง นะฮะ แล้วก็ใส่เม็ดมะยมนะครับ เวลากดแล้วก็ใช้ผ้ารองครับต้องหาผ้ามาลองที่ ขอบนะครับ
สิบ ขอบคุณมากค่ะมาพี่นกใส่ถุงให้ขอโทษทีนะ
อย่างนี้นะครับ
ของเรา
เวลากดเราก็ต้องปรับให้
ร้อยยี่สิบลูก
ปรับให้ตัวที่หยักๆตรงกับแกนไขแกนไขก่อนนะครับ
พี่มิตรแป๊บนึงนะคะ
ขันให้จังหวะให้มันลงเข้าที่ก่อนนะครับ แล้วค่อยกดทีเดียวนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เออถ้ากดดังกึ๊บนี่แสดงว่าเข้าแล้วครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับ
ร้อยยี่สิบลูกเจ็ดสิบกับห้าสิบ อ่าของพี่ห้าสิบ
อันนี้ก็เป็นอันว่าเรียบ เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนกระจก
อ้าวสวัสดีเอ๋ แอบ
ทุกขั้นตอนสำคัญนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
นาฬิกาเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้นะครับพลาดพังเสียหายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ